มาดูวิธีการบอกขนาดนะครับ ในตัวอย่าง exercise ที่ หกขีดสิบ นะครับ การบอกขนาดนะครับ เราจะต้องบอกขนาดระหว่างวิวนะครับ อย่างเช่นกรณีวางวิวแบบนี้ใช่ไหมครับ front top แล้วก็ right side นะครับ การบอกขนาดนะครับ จะต้องอยู่ระหว่างวิวก็คือ อยู่ระหว่างด้าน front กับ right side เห็นไหมครับ ก็คือบอกบอกขนาดที่โซนนี้นะครับ หรืออยู่ระหว่างด้าน front กับด้าน top นะครับ ก็คือการบอกขนาดที่โซนนี้นะครับ หรือการบอกขนาดมิติของความลึกนะครับ ก็คือบอกขนาดระหว่างด้าน top view กับด้าน right side นะครับ อาจจะบอกที่ด้าน top view ก็คือตรงโซนนี้นะครับ หรือเราจะบอกที่ตำแหน่งที่เป็นด้าน right side ก็ได้ครับ ก็คือโซนนี้เนาะนะครับ เช่นเดียวกันครับ ข้อนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นการบอกขนาดในลักษณะแบบ baseline นะครับ ก็คืออ้างอิงจากจุด O ซึ่งเป็นจุด origin นะครับ โดยบอกมิติของความสูงนะครับ เห็นไหมครับ มิติของความสูงนะครับ เราจะบอกอ้างอิงจากจุด O ทางนั้นเลยนะครับ จากจุด O นะครับ มายังจุดศูนย์กลางนะครับ extension line นะครับ ลากมานะครับ เกือบถึงจุดศูนย์กลางก็คือต่อจากเส้น center mark มาเลยนะครับ แถวแรกนะครับ เว้นระยะ หนึ่ง เซนเนาะ ระยะตรงนี้นะครับ เท่ากับ หนึ่ง เซน ถัดมาแถวที่ สอง ที่ สาม นะครับ ระยะตรงนี้ก็คือประมาณ หก มิลนะครับ ซึ่งนะครับทุกจุดนะครับ สังเกตไหมครับว่าเราจะอ้างอิงจากจุด O ขึ้นมาตลอดเลยนะครับ ความสูงของตรงนี้นะครับ ก็อ้างอิงมาถึงจุด O นะครับ แล้วก็ความสูงของชิ้นงานนะครับ ตรงนี้ก็อ้างอิงจากจุด O นะครับ ว่ามันคือ ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราวัดขนาดจริงนะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตร แล้วก็ความสูงของชิ้นงานทั้งหมดนะครับ ก็คือ สามสิบสี่มิลลิเมตร ถัดมานะครับก็จะเป็นความกว้างนะครับ มิติของความกว้างเนี่ยนะครับ ก็อ้างอิงจากจุด O เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับกว้างอยู่ที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็จุดนี้กว้างอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ดมิลลิเมตรนั่นเอง หัวลูกศรจะต้องเป็นหัวลูกศรทึบนะครับ แล้วก็เส้น extension line นะครับ จะต้องยื่นออกมาเล็กน้อยนะ ถัดออกมาเล็กน้อยนะครับ ถัดมานะครับ จากจุด O นะครับถึงจุดศูนย์กลางนะครับของรูเจาะเนาะ ก็มีขนาดเท่ากับ สามสิบหกมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างทั้งหมดของชิ้นงานนะครับ มีขนาดเท่ากับ สี่สิบแปดมิลลิเมตร ถัดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบอกขนาดในเรื่องของตำแหน่งทั้งหมดครบแล้วนะครับ ถัดมามาดูขนาดของรูบ้างนะครับ ลักษณะนะครับ leader line เนี่ยนะครับ จะต้องมีทิศทางชี้เข้าหาจุดศูนย์กลางเสมอเลยนะครับ ตำแหน่งของ leader line ต้องชี้เข้าหาจุดศูนย์กลางเสมอนะครับ ซึ่งขนาดของรูเจาะนะครับ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหรือว่า diameter นะครับ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดมิลลิเมตรนั่นเองนะครับ อันนี้คือสัญลักษณ์ของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับสำหรับข้อแรกนะครับก็เสร็จแล้วเนาะ ถัดมาดูข้อที่สองนะครับ ก็ทำลักษณะที่คล้ายกันเลยนะครับ เรากำหนดจุด O ก่อนนะครับ ให้เป็นจุดอ้างอิงเนาะนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็อาจจะเลือกการบอกขนาดในลักษณะแบบ baseline ก็ได้ครับ เพราะว่าการบอกขนาดแบบ baseline เนี่ยนะครับ ก็เป็นการบอกขนาดที่ทำได้ง่ายนะครับ แล้วก็ความคลาดเคลื่อนนะครับ หรือว่า tolerance เนี่ย มันมีค่าน้อยใช่ไหมครับ แบบที่เราบอกแบบต่อเนื่องเนาะ อ่าเห็นไหมครับ ความสูงเนาะก็อ้างอิงจากจุด O นะครับ บอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ความสูง extension line นะครับ ชี้มาให้ถึงเกือบจะถึงเกือบจะถึง center mark เลยนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ตำแหน่งของจุดศูนย์กลางของรูเจาะนะครับ เราต้องบอกขนาด แล้วก็ความสูงของชิ้นงานทั้งหมดนะครับ แต่ข้อเสียของการบอกขนาดนะครับ ในลักษณะแบบ baseline เนี่ย ก็คือมันจะใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับความสูงทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะครบแล้วนะครับตำแหน่งเนาะ ถัดมานะครับ เมทริกของความกว้างก็เช่นกันนะครับ ก็คือเราจะอ้างอิงจากจุด O นะครับ บอกตำแหน่งจากจุดศูนย์กลางนะครับของรู อันนี้จะเป็นรูที่เป็นลักษณะของวงรีนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ลักษณะของตรงนี้เราอาจจะบอกในลักษณะแบบนี้ก็ได้ครับ ก็คือ บอกต่อเนื่องนะครับ ก็คือเป็นการเจาะรูเนาะ ซึ่งมีการเจาะรูเนี่ยจากจุดศูนย์กลางถึงจุดศูนย์กลางเนี่ยมันห่างกันเป็นระยะเท่าไหร่นะครับ เราก็มักจะนิยมบอกขนาดนะครับ จากจุดศูนย์กลางถึงจุดศูนย์กลางนะครับซะมากกว่านะครับถัดมาก็คือเป็นความกว้างของชิ้นงานทั้งหมดนะครับ อย่าลืมนะครับ extension line เนี่ยเว้นแกลบไว้เล็กน้อยนะครับ ไม่ไม่ติดกับชิ้นงานนะครับ แล้วก็ extension line จะต้องไม่ด้วนนะครับ บางคนเนี่ยเขียน extension line นะครับ มาอยู่แค่ตรงนี้ อันนี้ก็คือผิดนะ ต้องชี้มาให้เกือบจะถึงจุดสำคัญนะครับ เพราะว่า extension line เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นเส้นช่วยนำสายตาของเรานั่นเองนะครับ อ่า นะครับ ก็หัวลูกศรนะครับ เป็นหัวลูกศรทึบนะครับ อันนี้คือใช้หัวลูกศรร่วมกันนะครับ สองอันนี้ หรือจริงๆแล้วนะครับ เราอาจจะบอกในลักษณะแบบ baseline ก็ได้นะ ในส่วนของระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางนะครับ อาจจะบอกแบบ baseline ก็ได้นะครับ การบอกขนาดมันบอกได้หลายแบบเนาะ แต่ขอให้เราบอกขนาดให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนแค่นั้นเองนะครับ ไม่บอกขนาดเกิน ไม่บอกขนาดซ้ำนะ และที่สำคัญนะครับ ก็คืออย่าขาดนั่นเอง อ่า ทุกครั้งนะครับ ต้องมีเส้น guideline เสมอเนาะ การเขียนตัวเลขหรือตัวอักษรทุกครั้งนะครับ ถัดมาวัดขนาดจริงเลยครับ ตรงนี้เนาะ ก็จะวัดได้เท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ สิบ เนาะ ระยะห่างระหว่างจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ ก็คือ สิบ เช่นเดียวกัน ถัดมาจากจุด O ถึงจุดศูนย์กลางนะครับ ก็คือประมาณ สามสิบหก เนาะ แล้วก็ความกว้างสุดของชิ้นงานนะครับ ก็คือประมาณ สี่สิบแปด เนาะ ถัดมาคือความสูงนะครับ ความสูงของชิ้นงานเนี่ยนะครับ จากจุดศูนย์กลางเนาะ ก็คือประมาณ สิบสอง เนาะ นะครับ แล้วก็ถึงจุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับ ก็คือประมาณ อ่า ยี่สิบสอง แล้วก็ความสูงทั้งหมดของชิ้นงานนะครับ ก็คือประมาณ สามสิบสี่ นะครับ อ่า ถัดมานะครับ ตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือนะครับ ก็คือเป็นการบอกขนาดของรูนะครับ เช่นตรงนี้นะครับ มีขนาดของรูนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดว่าส่วนโค้งนั้นนะครับ มีขนาดที่เป็นโค้งนะครับ มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาขึ้นไปเนี่ยนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ อ่า ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดเท่าไหร่ครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ สิบสอง เนาะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีขนาด อ่า อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนาะ เพราะว่ามันเป็นแค่ครึ่งวงกลมนะครับ เราก็ ตรงนี้เราก็จะบอกขนาดนะครับ เป็นรัศมี โดย leader line เหมือนเดิมนะครับ ชี้เข้าหาจุดศูนย์กลางเสมอเลยนะครับ อ่า เนื่องจากว่ามีสองส่วนใช่ไหมครับ มีสองส่วนโค้งก็เขียนสองเข้าไปนะครับ คูณรัศมีนะครับ แล้วเราก็วัดระยะ จากจุดศูนย์กลางนะครับ ถึงรัศมีอยู่ที่ห้านะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ สำหรับข้อนี้เนาะ ถัดมามาดูตัวอย่างข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ อันนี้พี่ก็ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือการบอกขนาดตรงนี้นะครับ เป็นการบอกขนาดแบบ baseline นะครับ ซึ่งเป็นการบอกขนาดที่ง่ายเนาะ อ้างอิงจากจุด origin นะครับ หรือจุด O จากขอบนะครับ ขึ้นมาเป็นความสูงเห็นไหมครับ ก็จะไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ากฎอีกอันนึงของการบอกขนาดก็คือเส้น dimension line พวกนี้นะครับ ห้ามตัดกับเส้นใดๆเลย อันนี้สำคัญมากนะครับ กฎนี้ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะบอกขนาดไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะไม่เกิดการตัดกันแล้วนะครับ เราบอกขนาดจากเล็กขึ้นมาใหญ่เนาะ และการบอกขนาดแบบ baseline อย่างที่บอกไปแล้วมันง่ายเนาะ เห็นไหมครับ ความสูงเท่ากับ สิบ นะครับ จุดนี้ เห็นไหมครับ leader line อ่า เส้น extension line เนาะ ชี้มาให้เกือบจะถึงขอบที่เราสนใจเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่ เนาะ ความสูงนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาอีกเป็น สามสิบสี่ นะครับ ถัดมาคือความกว้างทั้งหมดของชิ้นงานนะครับ ก็อ้างอิงจากจุด O นะครับ กว้างตรงนี้เท่ากับ ห้า นะครับ ไล่มาเรื่อยๆ เห็นไหมครับ บอกขนาดจากเล็กมาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ระยะตรงนี้เท่ากับ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบแปด ครับ แล้วก็ สี่สิบแปด เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะครบแล้วนะครับสำหรับการบอกขนาดในข้อ สาม ย่อยเนาะ แล้วก็มาข้อสุดท้ายนะครับ ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันเลยนะครับ อ้างอิงจากจุด O นะครับ บอกขนาดไล่มาเรื่อยๆเนาะ ความสูงนะครับ ตามขอบที่เราสนใจ extension line ชี้เกือบจะถึงขอบของชิ้นงาน เว้นแก็บไว้เล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ อ่า และ extension line อย่าลืมเลยยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะครบนะครับ ความสูง แล้วก็ความกว้างก็เช่นเดียวกันครับ อันนี้บอกขนาดแบบ baseline เนาะ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ อ่าสำหรับ exercise ที่หกขีดสิบ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ